กรมสรรพสามิตขานรับมติครม.นะคะมีการขยายเวลาลดภาษีสถานบริการไนท์คลับผับบาร์เหลือ 5% ขยายออกไปอีก 1 ปีหนุนภาคการท่องเที่ยวแล้วก็ธุรกิจบันเทิงให้ฟื้นตัวเต็มที่ค่ะ นายพรชัยธิระเวชค่ะอธิบดีกรมสรรพสามิตเปิดเผยนะคะจากที่ประชุมครม.เนี่ยมีมติเห็นชอบมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศเพื่อส่งเสริมการใช้จ่ายแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจในระยะสั้นโดยเฉพาะการช่วยเหลือผู้ประกอบการธุรกิจบันเทิงให้ฟื้นตัวค่ะกรมสรรพสามิตก็เลยขยายเวลาการปรับลดอัตราภาษีสรรพสามิตสำหรับกิจการบันเทิงหรือหย่อนใจประเภทที่ 17.01 เช่นไนท์คลับดิสโก้เทคผับบาร์และค็อกเทลเลาส์จากเดิม 10% เหลือเพียง 5% ขยายออกไปอีก 1 ปีค่ะมีผลตั้งแต่วันที่
ครับ
1 มกราคมจนถึง 31 ธันวาคม 69 มาตรการนี้นะคะเป้าหมายก็คือลดภาระต้นทุนของผู้ประกอบการช่วยให้ธุรกิจดำเนินไปได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็จูงใจนักท่องเที่ยวให้ใช้จ่ายมากขึ้นซึ่งจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจการจ้างงานและการหมุนเวียนรายได้ในประเทศค่ะทั้งนี้กรมสรรพสามิตยืนยันนะคะพร้อมทำงานร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้คำแนะนำผู้ประกอบการเข้าสู่ระบบภาษีอย่างถูกต้องแล้วก็ขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยให้เติบโตอย่างมั่นคงต่อไปอันนี้คือเรื่องของการเก็บภาษีสรรพสามิต
ใช่ครับพี่ดาวครับท่านผู้ชมฮะ
ขยายออกไป ค่ะ
เรื่องสัมปทานมิตรเนี่ยไอเหลือ 5% เนี่ยอันนี้ผมว่าผลที่ action ที่ได้เนี่ยมันไม่เยอะเพราะอะไรเพราะเดิมมัน 5% อยู่แล้ว
ค่ะ
อันนี้แค่ขยายเวลา
อีก 1 ปี
อีก1 ปีแต่สิ่งที่ครม.อนุมัติที่จะได้ผลจริงๆคืออะไรรู้ไหมพี่ดาว เดิมเนี่ยพวกขายผับขายบาร์เนี่ยมันปิดตี 2
ใช่
ตอนนี้ขยายเป็นตี 4
แต่ก่อนคือก่อนหน้านี้ตี 4ได้เฉพาะบางพื้นที่แต่ว่าตอนนี้
ตอนนี้คือขยายเป็นตี 4ขยายไปตี
ทั่วประเทศ
4นะครับอาจจะมีโซนนิ่งหรือเปล่าผมไม่ทราบแต่โดยรวมมันคือขยายเป็นตี
ค่ะ
4อันนี้คือเรื่องแรก
ค่ะ
พอขยายเป็นตี 4เนี่ยแปลว่าเวลาทำกินเขาเพิ่มขึ้น
ถูก
วันละ2 ชั่วโมง
มีผล
เดือนละกี่ชั่วโมงอ่ะเดือนก็กลายเป็น60 ชั่วโมง
ค่ะ
ซึ่งมันมีผลฮะเพราะ1 ชั่วโมงเนี่ยเขาทำเงินได้ครับนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่มีผลก็คือ อนุญาตให้ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไม่เป็นเรื่องเวลาละเพราะมันไม่ make sense
คือในช่วงของบ่าย 2 ถึง 5 โมงเย็นห้ามขายตอนนี้คือปลดล็อก
แล้วพี่ดาวคิดดูสิถ้าพี่ดาวเป็นคนออสเตรเลียมาบ้านเราอะออสเตรเลียบ่ายสองบ่ายสามนี่คือเวลามื้อเย็นแล้วบอกฉันไม่กินเวลาบ่ายสามอาหารขายแต่เครื่องดื่มไม่ให้
ค่ะ
มันตลกอะ
อันนี้คือประเด็นที่หลายคนบอกว่าถ้าเกิดปลดล็อกตรงนี้มันจะกระตุ้นเรื่องของเศรษฐกิจการท่องเที่ยวนะเพราะว่านักท่องเที่ยวเขาเข้ามาเขาก็อยากจะดื่มกินนะเอาว่าง่ายๆถูกไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่เพราะฉะนั้นแล้วมันก็ไม่ได้พิสูจน์ว่าคุณห้ามขายบ่ายสองถึงบ่ายห้าเนี่ยคนดื่มแอลกอฮอล์จะลดลงนะครับมันไม่ได้พิสูจน์เลยมันพิสูจน์ว่าคนซื้อไว้ก่อนตอนบ่ายโมง
ค่ะ
50 และกินจนถึงบ่ายสี่
อันนี้พี่เอกทำใช่ไหม
ไม่ใช่ผมไม่ได้ทำกลางวันผมทำงานแต่ว่ากำลังจะบอกว่าเรื่องที่เราต้องจับตาเนี่ยก็คือเรื่องนี้สองเรื่องผมคิดว่ามันจะมีผลต่อคนทำธุรกิจการคืนในเชิงบวกครับ
ค่ะ